โฟร์ดีบ็อกเกอร์
โฟร์ พี Gamer โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้อยู่ผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเองแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม StickRun นะครับวันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกมนี้กันดูนะฮะโอเค เราจะเริ่มที่ ซิงเกิลนะฮะก็คือความจริงแล้วผมเล่นเกมนี้มานานแล้วนะฮะแต่ว่าคือไม่ได้แบบว่าหาโอกาส cast สักทีนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวลอง single player กันก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นการเลือกนะครับว่าของที่เราใช้ในแต่ละอย่างหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากดอะไรบ้างโอเคเริ่มเลย มา ย่อ โอ้โหทำไมชุดมันดูเฟี้ยวเงาะขึ้นนี่ อ่าอายะ เออ เออ you fail โอ้โห ได้อะไรนะ โอเคต่อไปเลยครับ มา อุ้ย ชิบหายยังไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่ You fail yeah yeah best motherfucker yeah อุ้ย ร้ายกาจ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา เยอะ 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 โยสไลด์ฟึบนี่กระโดดแบบ เอ้ยจะเออ อือหือชัดเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาเลยอ้าวเฮ้ยไม่ทันด้วยเฮ้ย ดี เออ โอ้โห ตัวหลุดเลยเฮ้ย ยอดยอดเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ดีกระโดดไปเก็บเหรียญแบบมาริโอ มามามาสไลด์แฟบ ปั๊บ ปั๊บ โอเคเรามาดูนะครับว่าเราจะได้สกอร์ยาวเท่าไหร่นะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะฮะมาดูกันเลยโอเคกระโดดกระโดดอ่าอ้าว กดลงไม่ติดเวทเอ้ย เอาไว้ ฮุเออ มา เฮ้ยอ๋อนี่เฟี้ยวเลยอย่างกับสตันแมน นี่ หมุนได้ด้วยเป็นไงล่ะพี่เฟี้ยว พี่เฟี้ยวเงาะพี่เรียนมาสูงนี่กระโดด เนี่ยเรียนมาสูงกระโดดเลย เดี๋ยวสไลด์อีกรอบปั๊บ นี่กระโดดยาวครับ โดดยาวไปแล้วครับผมลาเอาไปยาวแล้วครับตอนนี้ กระโดดข้ามไปเออนั่นแหละอืมเฟี้ยวเลยคราวนี้ยาวขึ้นเว้ยทาง ไปรัวๆไปเรื่อยๆนี่ กระโดดปุ๊บสไลด์ กระโดดนี่เป็นไงล่ะเตรียมมาดีโอ้โหกระโดดกระโดดอือหือ อือหือ โอ้ย กระโดดทันไหมเนี่ย หลบหลบหลบ โจชิงฉือทั้งในแวบนี่อาแจ๊บนะ ป๊าบนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มรู้ มีออร่า โอ้โห โอ้โห มาแล้วสไลด์สไลด์ ปั๊บ นี่กระโดด นี่ย่าโอ้ย หลบสีข้างกัน เออกระโดด ไลท์ไลท์ไลท์นี่หลบ ปั๊บ อืม เรียบร้อยอ้ว เวนเอ้ย วิ่งไม่ทันเลย เดี๋ยวใหม่อาเจ็บ อาเจ็บ อาเจ็บโอ้โห เฮ้ย ฮึบ โอ้ ยะ อ่า ไม่ได้แดก เดี๋ยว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  ฮึบ ฮึบ อาเจ็บอืม เรียบร้อย อ่า โอ้ย โอ้โห ยีราฟคอยาว เฮ้ย ตาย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  กระโดด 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 ฮึบ นี่หลบ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ ระยะทางเมื่อกี้ผมว่านี่มันจะเป็น top high score เลยนะเนี่ย เมื่อกี้เกือบเกือบละ แค่นิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน อืม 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 กระโดด กระโดด นี่ มา มาเลย เออ เออ อุ้ย คอขาด What the fuck เอาใหม่ เอาใหม่ จะ จะโอ้โห เต็มตาทะลุจอ มาอีกรอบ มา นี่ กระโดดสูง โจชิงฉือ ปั๊บ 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 อุ้ย อุดะ ตาย What the hell เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ มามามา นี่ สไลด์แวบ อาจจะเออ หลบทันพอดีอาจืดนี่ เป็นไงล่ะ เราต้องพยายามใช้ทฤษฎีนะครับ หลักการความเป็นจริงของโลกนี้ว่ามันกดลงบางทีก็กดไม่ติดนะครับ แหม ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปให้ได้นะครับ ลองไปเรื่อยๆ ไปให้ผ่านนะครับผม ต้องรอด ต้องรอด ว่าต้องลอก นะฮะ โอเค กระโดดไปแล้ว กระโดดไปอีกแล้ว โดดเรื่อยๆ เก็บแต้มไป อู้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองแข่งกับ แข่งกับคนดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นไง โอเค เราก็แข่งแบบ อะไรก็ได้มา นี่ก็ได้มา Join everybody joining join ending everybody เจ้า โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหแต่ละคน Battle Game เย่ กดไป พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เย่ ตอนนี้เราก็มาลองเล่นแบบ multi บ้างนะฮะโอ้โห ทั้งหมดกี่คนวะเนี่ยวิ่งกันเป็นปุ้นเลย โอ้โหโอ้โหตายกำ เอาละครับตอนนี้เหลืออีกสองคนวิ่งไปแล้ววิ่งไปสไลด์ไปโอ้โหดูหน้าตาดีมากคนนึงกระโดดไปแล้วอีกคนนึงมันมีเฮลิคอปเตอร์ทำไมไม่ไม่ใช้ใบพัดแบบโดเรมอนวะเอากระโดดไปแล้วเอาเอาเอายังยังไม่รู้ตัวอีกกระโดดไปโอ้โหตอนนี้คนคนนี้นี่ไปไกลนะครับผมอือหือ ตอนนี้มีคน dead ไปแล้วอ้าวเรียบร้อยครับน็อกเอาท์ไปแล้วครับรอบที่หนึ่งนะครับ โอเค รอบต่อมานะครับตอนนี้ผมกดรอแล้วมา โอเคฮะ รอบนี้คงต้องใช้ทักษะการวิ่งหน่อยเพราะแต่ละคนก็ตัวใครตัวมันนะฮะโอเค ผมจะใช้ทักษะของผมโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ต้องค่อยๆนะครับระวังโอ้โหตอนนี้มีไอหัวหมวกแก๊ปเหมือนกัปตันเรือที่ไหนก็ไม่รู้นะครับตามมานะฮะไม่ได้เลย โอเค ตอนนี้ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแวบแวบ แวบนี่ ต้องไปให้เซียนไปให้ไกลไปให้ไวไปให้ถึง ครับ โอเค อือ อือ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนออกจากเกมนะครับเนื่องจากรอนาน ก็เลยออกไปแล้วเหลือแค่ไม่กี่คนนะครับที่ยังอยู่สุดยอดจริงๆเกมแนวนี้เหมือนเป็นการแข่งขันทักษะนะฮะว่าใครจะเร็วกว่ากันใครจะเซียนตัดเซียนกันเออ เรียบร้อยครับมาดูกันรอบนี้ได้แต้มกันมาแล้วโอเค รอบถัดมาครับผม สกอร์ก็จะขึ้นอยู่กับว่าใครจะตายหรือไม่ตายนะครับ แหมการตายนี่เป็นการที่แบบว่าสุดๆจริงๆบางทีมันอาจจะเห็นคนนึงแหลกคนนึงไม่แหลกนะครับมันเป็นเรื่องปกติเพราะ multiplayer บางทีก็เห็นเป็นอย่างนี้ เป็นมุมมองที่แปลกใหม่นะฮะ ดูแปลกแตกต่างกันไปเลยทีเดียว ตอนนี้มีคนออกไปแล้วเออเหลือสองคนแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ หมอนี่นำไปแล้วฟึบอ้าวล่วงสะดุดขี้หมาตายเฉย ตอนนี้รอนะครับรอรอบต่อไปนั่นเอง โอ้โห ตกลงว่า ผมเป็นฝ่ายชนะแล้วเนี่ยกำ โอเคโอเค งั้นก็เริ่มต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็น เหมือนเดิมนะฮะ โอเค แข่งกินเงินเหรอแข่งธรรมดาไม่ได้เหรอโอเคไป นายจะเริ่มก็เริ่มแล้วกันเพื่อนฉันรอนายอยู่โอเค เออเล่นแบบนี้ก็มันดีเนี่ยเล่นแบบ แบบว่าเชื่อมต่อกับหลายใครหลายๆคนอะไรเงี้ยมาเลยมาเลยคนหนึ่งเออนั่นแหละ กระโดดกระโดดกระโดดเออไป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  โอ้โห เจ็บหนักไหมนั่น เจ็บหนักเลยถึงกับกระอักเลือดเลย โอเครอบต่อไป มา ลุยกันเลย ปึ๊บ ชึบ โอ้โห อุ้ยอุ้ย เออโอ้โหตายไปแล้วตอนนี้ มีคนตายไปแล้วนี่กูยังรอดอีกเหรอเนี่ยสุดยอดเหนือชั้น เรามาดูกันฮะว่าจะมีคนออกหรือเปล่าเพราะถ้ารอนานก็จะมีคนออกนะครับแบบกูไม่ดูแล้วกูแพ้อะไรเงี้ยนะฮะบางทีก็จะเจอแบบนั้นเหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมชาติปั๊บ ปั๊บ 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 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บตอนนี้ผมต้องใช้สมาธิในการวิ่งนะฮะเพราะเหลือรอดอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกเป็นอะไรที่อนาจใจมาก อเนจอนาถจะนับเหลือตาเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งไปไปแล้วไปแล้วตอนนี้โอ้โห everybody go ตอนนี้ยังมีคนรอเราอยู่นะฮะก็ยังดีถือว่ายังดีอยู่นะฮะ ผมก็นึกว่าจะไม่มีใครรอเราอีก จะมาดูนะว่าสกอร์เราจะไปได้สูงแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการแข่งสกอร์นะครับแล้วก็มีแข่งรู้สึกจะมีแข่งแบบอันที่สองนี่นะแข่งเก็บเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมรู้สึกว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่า <laughs> ไม่รู้ดิเดี๋ยวไว้ลองแข่งรอบหน้าก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะได้ยาวแค่ไหน โอเค ไปแล้ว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  นี่ เออ เออ ปุ๊บ นี่ปุ๊บ กระโดดไปแล้วอึ๊บ อย่า ฮุยา ฮุยา ฮุยาโอ้โหได้สกอร์สามพันแล้วไอ้พวกนั้นยังรออยู่ครับยังยืนรออยู่ประมาณว่ามึงจะเสียนไปไหนเนี่ยมึงเร็วๆหน่อยดิรีบตายไอ้ตืด โอเค โอเค ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ โอเค นี่ ตอนนี้เราต้องค่อยๆไปครับไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้แต้มนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นนะฮะสุดยอดจริงๆ เป็นการต่อสู้ที่ชิงชัยได้แบบสุดๆเลยนะฮะ โอเคเราต้องค่อยๆไปกระโดดเย้ อุ้ยกระโดดอีกข้างหนึ่งโว้ กระโดดไปเออโอ้โหทำไมสกอร์เราเยอะจังรอบนี้ดูเหมือนลื่นเลยนะครับพอไม่มีแบบพวกเก็บเงินเก็บอะไรเพราะว่าเราตอนเราเล่น single player เราจะมีการเก็บเงินกระโดดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับพอเล่นแบบนี้ก็คือเหมือนกับไม่ได้เกี่ยวกับการเก็บเงินหรืออะไรเลยสักอย่างหนึ่ง โอเค ผมก็ไปได้เรื่อยๆนะครับบางทีผมอาจจะไปชิดถึง หกพัน ก็ได้เรามาดูกันนะครับว่าจะถึง หกพัน หรือเปล่านะครับผมโอเคตอนนี้มีคน left เกมออกไปแล้วนะครับเนื่องจากรอนานเกินไปกูเลยไม่รอแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอเค หกพัน แล้วเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย ตอนนี้นี่ก็รอดูครับความยิ่งใหญ่ของผม ประสบการณ์และความสำเร็จนะครับที่เราสามารถรอดผ่านมาได้สุดยอดจริงๆสุดยอดจิมๆเลยนะครับ โอ้โหสกอร์ เมฟขิงขิง เออ โอ้โห กด ready เลย ต่อไหม ต่อไหม ต่อหรือเปล่า อ้าว ต่อนะครับ ตอนนี้เหลือสามสองคนนะฮะ มาดูกันเลย ผู้รอดชีวิต อ้าว เวน ตายตั้งแต่ดอกแรกเลยเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่ถึงหน้าประตูเนี่ยนะ หนึ่งเหตุผลที่ทิ้งฉันไป อีกหนึ่งคำที่เธอคำครวญ พูดระบอกหัวใจตัวว่าอย่าคิดถึง โอเค ผมจะอ่อนให้นะ เดี๋ยวผมจะตายแล้วกัน ตายดีไหม ตายเลยเอื้อโอเค ตอนนี้ถึงจะเป็นเกม เอ่อ จบเกมนะครับผม จบหรือยัง หรือยังไม่จบ โอเค จบแล้วนะครับ ผมได้สกอร์ที่เยอะที่สุดนะครับ ได้เงินมา เราไปดูที่ shop กันหน่อยครับผม shop ของเหรียญนะครับ ก็จะมี เอ่อ เวน จะมีของต่างๆให้เราดูนะครับ อืม โอเค งั้นเราจะมาเริ่มที่ด้วย อ่า ลองดูอันนี้นะครับ ลองดูอันนี้เนี่ย คนเยอะๆเนี่ย ลองเข้าดูแล้วก็ลองกดดูนะฮะ เลือกที่ Battle Game แล้วก็กด Ready นะครับ เราจะมาดูกันว่าแบบนี้จะ จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค มีจรวดด้วยนะครับ แล้วเรากดอะไรใช้ไอเทม โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าไอ้หมอนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย เซียนตัดเซียนเลยเนี่ย โอ้โห แต่ละคนวิ่งกันไปได้ ตอนนี้คนที่ตายล่าสุดนี่วิ่งไปได้ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ตาย ส่วนไอ้หมอนี่นี่ท่าทางว่าจะเถื่อนอยู่พอสมควร มาเลย กระโดดข้ามไปปึ๊บปึ๊บ โอเค กระโดด อึ๊บ นี่ไง โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกเบลอเบลอมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่าไอ้หมอนี่ก็จะเซียนเหมือนกันครับ อย่างนี้เลยครับ ถึงจะเป็นคู่แข่งของเรานะฮะ มาเลย นี่แหละ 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 เซียนตัดเซียน โอ้โห ยังรอดมาได้ สุดยอด นี่แหละครับ คู่แข่งที่น่าพยองของเรา โอเค มาเลย กระโดดข้ามไปแล้ว โอเค อ้าวลืมไปว่าเอา cursor เมาส์ออกกำ โอเคไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอือหือ อือหือกระโดดกระโดดนี่ ไปแบบเฟี้ยวฟ้าวกันเลยทีเดียว โอเคอือชา วาชา วาชา วาชาเออ กำ ตายข้างๆเลย โอเคกดต่อนะครับ มาเริ่มกันต่อเลย ตัวตลกนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจบตานี้เราก็จะ พักกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเจอกันใหม่อีกรอบนะฮะ แวบ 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 แวบนี่ โอ้โหนี่เรายังรอดได้อยู่แล้วเนี่ยเป็นสารต่อเจตจำนงจริง เอาละครับตอนนี้ต้องยาวแล้วครับมีคนเล็บออกไปแล้วนะครับสองคน เหลือเพียงแค่คนที่เป็นใน คนที่แข่งกับเราเมื่อกี้นะครับคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะสูสีพอสมควรนะครับผมโอเค ไปแล้วกระโดดแบบนี้นี่เขาเรียกว่ากระโดดแบบฟงหวินขีดกระคูทะลุกระมังนะฮะโอเค ค่อยๆกระโดดสไลด์ไปแล้ว อออกข้างเขื่อนไปข้างขอบตรงนู้นแล้ว การกระโดดนี่ต้องใช้วรยุทธ์ขนาดไหนเนี่ยเอ้ยจะ โอเคตอนนี้แข่งกันสองสองละ รอบสุดท้ายจิมๆแล้วครับ รับ ครับนี่โอ้โหนี่นอนสไลด์เลยขี้เกียจนะเนี่ยเอาแรงชาวบ้านนะเนี่ยคนที่ชื่ออะไรชิป ชิปบิ๊กอะชิปบิ๊กยูยูซอฟใช่ไหม ยูซอฟหรืออะไรสักอย่างนะฮะโอ้โหผมแบบ ค่อนข้างที่จะไรส์แกดกันเลยทีเดียวเออ ไปเลยเพื่อนผ่านไปให้ได้เพื่อนเอออ้าวเวน โอเคครับก็จบเกมนะครับก็คือเหมือนกับแข่งสามรอบแล้วก็จบเลย โอเคครับถ้าสนุกก็ติดตามกันเยอะๆนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย